การท่องเที่ยวลาวคึกคักผิดกับที่เป็นข่าว เพราะคนไทยยังมาเที่ยวอยู่ ถึงว่าสิน้อยลง แต่คนลาวก็บ่หวั่น เพราะยังมีอีกหลายชาติกำลังแห่มาลาว ซึ่งก็เว้าได้ว่าผิดคาดกับหลายๆข่าวที่เผยแพร่ออกมา พอหลังจากมีประเด็นดราม่าเรื่องประธานมวยลาว ก็ได้เฮ็ดให้มีคนไทยจำนวนหลวงหลายแห่กันยกเลิกบ่มาเที่ยวลาว พร้อมนั้นก็มีสำนักข่าวทั้งไทย ลาว ช่อง YouTube ลาว ไทยจำนวนหลวงหลาย พากันโคมข่าวรายงานว่าแหล่งท่องเที่ยวในลาว จากที่เคยคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวไทย มาฮอดมื้อนี้เงียบปานป่าช้า พ่อค้าแม่ค้าทุกข์ระทม ย้อนบ่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว และก็ยังมียูทูบเบอร์ลาวพากันลงคลิปวิดีโอ ภาพบรรยากาศอยู่หลวงพระบาง ที่เงียบเหงาบ่มีคน ຮ້ານຄ້າຕ່າງໆบ่มีคนไปซื้อ เงียบเหงาทุกข์ระทม แต่สุดท้ายคลิปดังกล่าวเป็นคลิปเก่าตั้งแต่สมัยโควิดพุ้น และก็มียูทูบเบอร์ลาวหลายช่องแห่กันก๊อปปี้และนำเอาวิดีโอดังกล่าวไปใส่ซ้ำเพื่อหายอดวิว ซึ่งจั่งใดก็ตาม มาถึงปัจจุบัน ทางด้านสำนักข่าวของ สปปลาว ก็บ่อยู่นิ่งเฉย ออกมาตอบโต้กับข่าวปลอมต่างๆ ที่เว้าว่าลาวบ่มีนักท่องเที่ยว ด้วยการโพสต์รูปภาพสถานที่แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของ สปปลาว บ่ว่าจะเป็นหลวงพระบาง และวังเวียง ที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนหลวงหลายในวันที่ 18 มีนา 2023 ที่ผ่านมา ซึ่งในนั้นก็เห็นได้ว่า นักท่องเที่ยวส่วนหลายแม่นเป็นนักท่องเที่ยวไทยกับนักท่องเที่ยวจีน ที่อยู่ในหลวงพระบาง ส่วนทางด้านวังเวียงแม่นจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวไทยเช่นกัน ควบคู่ไปกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจากเออโรป สหรัฐอเมริกา และชาวเกาหลีใต้จำนวนหลวงหลาย พร้อมนั้นก็ยังได้มีคนลาวได้เผยแพร่ภาพในวันที่ 17 มีนา 2023 โดยได้ให้เห็นถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจำนวนหลวงหลายได้แห่กันมาปาร์ตี้ที่แคมป์น้ำซองวังเวียง ซึ่งแต่ละคนก็ปะเปือยเหลือแต่สลิป จนกลายเป็นกระแสฮือฮาในสังคมออนไลน์ของ สปปลาว จนเฮ็ดให้คนลาวต่างตะลึงและกังวลว่าอาจจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทย แต่ความจริงแล้วที่นี่คือประเทศลาว และเผยแพร่โดยคนลาวที่เฮ็ดเวียกในสถานที่ดังกล่าว พร้อมนั้นก็ยังมีข่าวสถิติอย่างเป็นทางการจากแผนกการท่องเที่ยวของหลวงพระบาง ได้รายงานให้ฮู้ว่า ในวันที่ 17 มีนา 2023 ที่ผ่านมา ได้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจำนวนหลวงหลายมาเที่ยวหลวงพระบาง จนแน่นคับหนทาง โดยได้บอกว่า นักท่องเที่ยวหลักแม่นเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย จีน ฝรั่ง เกาหลี ญี่ปุ่น และอื่นๆ ตามลำดับ ได้หลั่งไหลเข้ามาเมืองมรดกโลกหลวงพระบางอย่างแน่นหนา ເຊິ່ງສ່ວນໃຫຍ່ນັກທ່ອງທ່ຽວແມ່ນໄດ້ຂີ່ລົດໄຟລາວຈີນມາ. ໂດຍເຮົາຈະເຫັນໄດ້ວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວໄທສ່ວນຫຼາຍແມ່ນເປັນນັກທ່ອງທ່ຽວຜູ້ສູງອາຍຸ ຜູ້ໃຫຍ່ມາທ່ຽວຫຼວງພະບາງ ມາກັບທົວເປັນກຸບໃຫຍ່. ສ່ວນນັກທ່ອງທ່ຽວໄທໄວລຸ້ນແມ່ນໄປທ່ຽວທີ່ວັງວຽງ ເພາະເປັນແຫຼ່ງຜະຈົນໄພ ແລະ ມີບ່ອນຫຼິ້ນ ບ່ອນກິນ ບ່ອນເມົາຫຼາຍກວ່າ. ເຊິ່ງຈັ່ງໃດກໍຕາມ ຈາກການເຜີຍແຜ່ຂ່າວດັ່ງກ່າວ ຈາກສຳນັກຂ່າວຫຼາຍສຳນັກຂອງ ສປປ ລາວ ແລະ ຊາວລາວ ທີ່ໄດ້ເຜີຍແຜ່ຮູບບັນຍາກາດການທ່ອງທ່ຽວລາວ ກໍໄດ້ເຮັດໃຫ້ມີຄົນລາວຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊ ແລະ ຄອມເມັນສະແດງຄຳຄິດຄຳເຫັນຕໍ່ກັບເຫດການດັ່ງກ່າວ. ເຊິ່ງຄອມເມັນທຳອິດເພິ່ນໄດ້ກ່າວວ່າ ສະບາຍດີ ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າມາລາວ ຄົນລາວເຮົາກໍຕ້ອງຕ້ອນຮັບເຂົາດີໆ ຢ່າໃຫ້ຜິດພາດເດັດຂາດ ຕ້ອງລະວັງອາຫານການກິນ ຢ່າສວຍໂອກາດເດັດຂາດ ມັນຊິເຮັດໃຫ້ເສຍຊື່ສຽງ ຜິດຄົນດຽວ ເສຍໄປທັງປະເທດ ແບບທີ່ຜ່ານມາແມ່ນເຫັນຫຼາຍ ເຂົາເຈົ້າເອົາເງິນເຂົ້າມາລາວ ກໍຕ້ອງບໍລິການເຂົາໃຫ້ດີໆ. ຄວນມີພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງກວດກາມາດຕະຖານລາຄາສິນຄ້າ ແລະ ການບໍລິການຕ່າງໆ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເກີດການສວຍໂອກາດຂຶ້ນ, ເພາະສ່ວນຫຼາຍເຫັນແນວນັ້ນ ຄົນລາວຈະຂາຍລາຄາຕ່າງປະເທດ ບໍ່ເວັ້ນແຕ່ກັບຄົນລາວ. ອີກບໍ່ນານ ຜູ້ນຳທ່ຽວຕົງກັນຂ້າມກໍຄືປະເທດໄທ ກະກັອບປີ້ໄປລົງຕິກຕັອກໃສ່ວ່າເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຂອງຝ່າຍກົງກັນຂ້າມຕາມເຄີຍ, ດີໃຈນຳ. ນີ້ແມ່ນພາບໃໝ່ເດີ້, ພາບວັນທີ 17 ເດືອນມີນາ 2023 ຂ້ອຍກໍແມ່ນຜູ້ໜຶ່ງທີ່ຢູ່ໃນງານປາຕີ້ນັ້ນ. ຄົນຫຼາຍເວີ ທຸກບ່ອນທຸກທີ່ໃນມື້ນີ້ທີ່ວັງວຽງ. ລົງພາບໃຫ້ຫຼາຍໆ ເພື່ອລົບລ້າງໂຄສະນາຊວນເຊື່ອຂອງພວກບໍ່ຫວັງດີ ອ້າງວ່າ ສປປ ລາວ ຂາດນັກທ່ອງທ່ຽວໄທ ແລະ ງຽບເຫງົາໝົດປະເທດ ວ່າຊັ້ນ. ບ້ານພັກ, ໂຮງແຮມ, ຮ້ານອາຫານ, ຕຸກໆ ມີແຮງໄປຫຼາຍມື້. ສາທຸ ຢ່າເອົາປຽບເຂົາເດີ້, ເທື່ອໜ້າເຂົາຊິບໍ່ມາອີກໃດ໋. ເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ສະອາດສະອາດໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວແດ່ເດີ້, ບ້ານເຮົານີ້ລວມລຽງຫ້ອງນ້ຳອີ່ຫຼີ. ສຸດຍອດເລີຍ, ຫວັງວ່າຊາວເມືອງວັງວຽງຊ່ວຍເປັນເຈົ້າພາບທີ່ດີ ຕ້ອນຮັບແຂກດ້ວຍຄວາມພໍໃຈ, ບໍ່ເອົາປຽບແຂກຕ່າງບ້ານຕ່າງປະເທດ. ເຫັນແບບນີ້ກະດີໃຈນຳເດີ້, ແຕ່ຂໍໃຫ້ທາງຂັ້ນເທິງ, ຂັ້ນເມືອງ, ຂັ້ນແຂວງ ຄວນເອົາໃຈໃສ່ຕື່ມໃນການຄຸ້ມຄອງພາກບໍລິການ, ບໍ່ໃຫ້ເກີດການເອົາປຽບນັກທ່ອງທ່ຽວ. ເຫັນໂຕຈິງແລ້ວ ບອກໄດ້ເລີຍວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວມາຫຼາຍອີ່ຫຼີ, ດີໃຈນຳແມ່ຄ້າຊາວຂາຍ, ຂໍໃຫ້ເປັນເຈົ້າບ້ານທີ່ດີເດີ້, ເພື່ອເປັນພະລັງໜຶ່ງໃນການດຶງດູດນັກທ່ອງທ່ຽວເຂົ້າມາລາວເພີ່ມ.
ຄວາມຈິງ ຄົນລາວບໍ່ເຄີຍເວົ້າວ່າບໍ່ງໍ້ນັກທ່ອງທ່ຽວໄທ ຄົນລາວເວົ້າວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວໄທເຂົາບໍ່ມາ ບ້ານເຮົາກໍຍັງມີນັກທ່ອງທ່ຽວຈາກຊາດອື່ນມາ ຕາມສັງເກດເບິ່ງເຫັນວ່າ ເປັນຫຍັງລາວຈຶ່ງຈັບມືກັບຂະເໝນ ກໍເພາະວ່າຢາກຮຽນຮູ້ວິທີທີ່ເຮັດໃຫ້ເງິນກີບແຂງຄ່າໃກ້ຄຽງກັບເງິນລຽວຂອງຂະເໝນນັ້ນເອງ. ອ້າວ ຂ່າວໄທຄືບອກວ່າ ຫຼວງພະບາງນ້ຳຕາຕົກ ຍ້ອນທົວທ່ອງທ່ຽວໄທຍົກເລີກບໍ່ມາລາວແລ້ວ ຍ້ອນດຣາມາກຸນຂະແມມວຍໄທ ຕົວະກັນລະຕີ. ວ້າວ Amazing ຢ່າໂກງລາຄານັກທ່ອງທ່ຽວເດີ້ ເພາະເຄີຍມີຂ່າວມາຕະຫຼອດ ປາໂຕດຽວເນົ່າໝົດຂ້ອງ. ນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍຂະໜາດນີ້ ແຕ່ເປັນຫຍັງເງິນຄືບໍ່ເຂົ້າງົບປະມານ? ລາວບໍ່ງໍ້ນັກທ່ອງທ່ຽວໄທ. ເຊິ່ງນີ້ກໍເປັນຄອມເມັນບາງສ່ວນຂອງຄົນລາວຕໍ່ກັບພາບບັນຍາກາດນັກທ່ອງທ່ຽວຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍທີ່ເຂົ້າມາ ສປປ ລາວ ເຖິງວ່າຊິມີຂ່າວວ່າ ສປປ ລາວ ຂາດນັກທ່ອງທ່ຽວໄທ ແລ້ວງຽບເຫງົາປານປ່າຊ້າ. ສຸດທ້າຍຂ່າວນັ້ນເປັນຂ່າວປອມ, ນັກທ່ອງທ່ຽວໄທຍັງມາຢູ່ ແຕ່ອາດຫຼຸດລົງ, ແຕ່ເຊື່ອວ່າບໍ່ເປັນບັນຫາສຳລັບຄົນລາວ. ຈັ່ງໃດກໍຕາມ, ກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມຊ່ອງຂ່າວພັນລາວ ແລະ ກົດໄລ ກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ, ພ້ອມທັງຕິດຕາມຂ່າວສານຈາກ ສປປ ລາວ ຢ່າງວ່ອງໄວທັນໃຈນຳ.